สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดหนังราชวรวิหารนะครับ จะพาทุกคนมา กราบหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกันนะครับ ครับนี่ครับ เข้าไปกราบหลวงปู่เอี่ยม ในนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็ จะพาทุกคนนะครับ มาเช็คราคาวัตถุมงคล ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกันนะครับ ว่า จะมี วัตถุมงคลรุ่นไหนแล้วก็มี ราคาเท่าไหร่กันแล้วครับ ตอนนี้ เข้ามาด้านในก็นี่เลยครับ เป็นรูปหล่อของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนนี่ก็คือ รูปหล่อของ หลวงพ่อผลนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อผล นี่ครับ หลวงปู่เอี่ยม นี่หลวงปู่หลวงพ่อฉัตร ครับ นี่ หลวงพ่อสุกรี นี่ครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองทองก็จะให้มาสี่ใบนะครับทุกคนครับก็ ครบหลวงพ่อทุกองค์เลยนะครับ ปิดทองครบหมดทุกองค์เลย ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ คาถาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ บรรยากาศ ภายในวัดหนังครับวันนี้ ก็เงียบสงบดีครับ เดี๋ยวไปพาทุกคนนะครับไป เช็คราคาวัตถุมงคล ด้านนี้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับตรงนี้นะครับ ร่วมบูชาวัตถุมงคลด้านนี้เลยนะครับ ก็ จะ มีเวลาปิดเปิดนะครับ เปิด เก้านาฬิกาถึงสิบแปดนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยโยม
ครับ
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายบันทึกวิดีโอครับ
อ๋อวิดีโอ
ครับผม
ได้
โอ้ นี่ครับ
ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ
ขออนุญาตนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ
ได้เลย
เจ็ดนิ้วครับ นี่ครับ หลวงปู่เอี่ยม เจ็ดนิ้วครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ อ๋อ นี่ นี่เป็นราคาตู้ด้วยต่างหากใช่ป่ะครับ ตู้เก้าร้อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ตรงนี้ห้านิ้วครับ ทุกคนครับ ห้านิ้วสองพัน ตู้เจ็ดร้อยครับ ตรงนี้สามนิ้วครับ หนึ่งพันครับ ตู้ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนด้านล่าง พระบูชาหลวงพ่อฉัตร นี่ครับ ห้านิ้วนะครับ สองพันบาทครับ นี่จะเป็นของ พระบูชาหลวงพ่อผลครับ ห้านิ้วครับ สองพันเหมือนกันครับ ตรงนี้นี่ก็สองพันครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรครับ อ่า
หลวงพ่อพระฤาษีอาจารย์
ครับผม นี่ครับ แล้วก็มามุมนี้กันต่อเลยนะครับทุกคนครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ก็ราคาเดียวกันกับตรงนี้นะครับ ราคาเดียวกัน นี่ ห้านิ้วย้อนยุค สองพันครับ ตู้สี่ร้อย นี่คือ รูปภาพครับทุกคนครับ รูปภาพหลวงปู่เอี่ยม บานละสองร้อยบาทครับ รูปภาพหลวงพ่อฉัตรครับ สองร้อยบาทเหมือนกันครับ รูปภาพหลวงพ่อผล สองร้อยครับ รูปภาพ หลวงพ่อสุกี สองร้อยครับนี่ครับ สแตมรูปละ ยี่สิบห้าบาทนะครับ สติกเกอร์ นี่ครับ สติกเกอร์ยี่สิบครับ มุมนี้ผ้ายัน นี่ครับผ้ายัน ผ้ายัน หนึ่งร้อยบาทนะครับ คือ เหรียญครับเหรียญ สาม สามอดีตทองแดงยันสี่ครับ ปี หนึ่งห้า บูชาองค์ละสองพันครับ นี่ก็สองพันเหมือนกันนะครับนี่ครับ สามอดีตทองแดงยันห้า ปีสิบห้านะครับสองพันครับ องค์ละสองพัน นี่ครับ ทองแดงหลวงปู่เอี่ยม ยันสี่ผิวไฟครับ ปีสามเก้า องค์ละสามร้อยนะครับนี่ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยันห้าผิวไฟครับ องค์ละสามร้อยเหมือนกันนี่นะครับ ตรงนี้ เหรียญเงินหลวงพ่อฉัตรครับ องค์ละหนึ่งพัน เหรียญทองแดงหลวงพ่อฉัตรครับ องค์ละหนึ่งร้อย เหรียญเงินหลวงพ่อผล นี่ครับ หนึ่งพันบาทนะครับ พระชัยวัฒน์พิมพ์โคจันทร์ ปีสามเก้าครับ บูชาองค์ละสามร้อย พระ ชัยวัฒน์พิมพ์เขื่อนเล็ก บูชาองค์ละสามร้อยเหมือนกันครับ พระชัยวัฒน์หลวงพ่อผลครับรุ่นหนึ่งครับ บูชาองค์ละสามร้อย พระชัยวัฒน์หลวงพ่อผลครับรุ่นที่สองนะครับ องค์ละสามร้อยเหมือนกันครับ
ผมว่าอะไรดิ
พระผงสามอดีตซุ้มกอปิดทอง องค์ละสามร้อยครับปีสามเก้าหมดนะครับ พระผงสามอดีต รูปเหรียญเสมาสีขาวครับ องค์ละหนึ่งร้อย นี่เป็นพระผงนะครับนี่ก็พระผงครับพระผง สามอดีต รูปเหรียญเสมาสีเทาครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ
อาจารย์ต้อง ไปสนามบินไง
พระผงหลวงพ่อสุโข หกสิบบาทครับ
ใส่ซองด้วยนะเขียน
พระผงหลวงพ่อศิลาแรง บูชาองค์ละหกสิบครับ พระผงหลวงปู่เอี่ยม องค์ละหนึ่งร้อยครับ
ใส่สู้ไว้เขียนบอกว่างานผมพี่ไม่ใส่เลย
พระผงหลวงพ่อชัดหกสิบบาทครับ พระผงหลวงพ่อผลครับ หกสิบบาท
ใช่มันมีอยู่คอนเทนต์แต่
เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินฉลุ
น่าคอนเทนต์
ปีห้าสี่ครับ องค์ละพันสองครับ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดฉลุ องค์ละเจ็ดร้อยครับ พระปิดตายันยุ่งสำริดพิมพ์กลางครับ ปีห้าสี่นะครับ บูชาองค์ละเจ็ดร้อยบาท
ฮะ
เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงฉลุ ปีห้าสี่ครับ
ใช่เลย
สองร้อยครับ บูชาองค์ละสองร้อย
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยไม่ได้นอนเลยนอนไปตอนห้าทุ่มตื่นมา
พระชัยวัดสำริดพิมพ์ใหญ่
ตั้งแต่ตีหนึ่งไม่หลับ
ปีห้าสี่ครับ บูชาองค์ละหนึ่งพัน เหรียญเสมาพิมพ์เล็กครับ หลวงปู่เอี่ยม เนื้อเงินครับ ปีห้าศูนย์ บูชาองค์ละเจ็ดร้อยบาท พระชัยวัดสำริดพิมพ์เล็กครับ
เรื่องไปไหนต่อ เข้าร้านเนี่ย
บูชาองค์ละห้าร้อยครับ พระชัยวัดสำริดนะครับ พิมพ์เล็ก
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ร้านที่อยู่กับพี่เล็กสองคนเหรอ
เหรียญกลม หลวงปู่เอี่ยม
อะไรไม่อยู่
เนื้อเงินปีห้าศูนย์ครับ
วางก็ไม่อยู่
บูชาองค์ละ
รู้ว่าไม่รู้
เจ็ดร้อยบาท พระผงกลมสามอดีตเจ้าวาดวัดหนัง
ยิงไม่โดนสิบล้อลื่นนะ
สีแดงครับ ปีห้าศูนย์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราด้วย
บูชาองค์ละหนึ่งร้อย นี่ครับ
เออผมไม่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 ห้าวหรอกไปข้างนอก
พระผงกลมสามอดีต
รู้จัก
เจ้าอาวาสวัดหนังสีเหลืองครับ
แต่มอไซค์
หนึ่งร้อยบาทนะครับ บูชาองค์ละหนึ่งร้อย
ที่ชี้กันตรงนั้นเหรอ อ้วนๆ
พระผงกลม สามอดีตเจ้าวาดวัดหนังสีขาวครับ
สิบล้อติดยอด
บูชาองค์ละหนึ่งร้อยบาท
ทีเอทีเอ สั่งสั่งห้องเลย
ตรงนี้ก็
ดีไม่แตกเยอะ
พระผงกลมหลวงปู่เอี่ยม
เข้าโรงพยาบาลเลย
สีแดงหนึ่งร้อยบาทนะครับ บูชา
เออ
พระผงกลมหลวงปู่เอี่ยมสีเหลืองครับ
นู่นแถวอะไรแถวปานอ่ะ
ปีห้าศูนย์นะครับ บูชาองค์ละหนึ่งร้อย
ที่ไม่ใช่ที่เรา
เนี่ยอาการ
ปานปานบุรีอ่ะ
พระผงกลมหลวงปู่เอี่ยม
ปาน
สีชมพูครับ ปีห้าศูนย์ องค์ละหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม เรียกพวกแม่งเยอะด้วยเส้นนั้น
เนี่ยออกอันดามัน
แปลงร่างไงแปลงร่างไม่ทัน
รูปภาพครับ ปีสองห้าหนึ่งห้าครับ พันห้านะครับ เสื้อ โอ้โห สองร้อยแปดสิบครับ คอปก นะครับ
แล้วแม่แม่นอนอยู่บ้านอยู่ปะ
สีขาว
ไม่อยู่
อยู่ปะ
อืม
คอกลม
ออกแผนเรื่อง
อ๋อ
ร้อยเก้าสิบนะครับ
แต่พุ่งไม่ออกมาเลย
ไม่ไปโรงพยาบาล
ครับ
อ่ะเป็นไงเนี่ย
อ๋ออะไรเยอะ ไม่ค่อยสบาย
ด้านบนสองพันบาทนะครับด้านบน
ใครที่ไหนเนี่ย เขามาติดเราอย่างเดียวเลย เอาพี่ครับไปฉันเพศไหนเนี่ยไม่ได้มานะ
พี่อ๋อ
แล้วจากพุ่งมา
ไปเนี่ยห้าลูก
นี่ก็สองพันครับด้านบน
เดี๋ยวเรื่อง
ก็มีพระ พระลงแต่ละลงเก้าลูก
แล้วแล้วแล้วบวชนะ สุดแล้วไป
เขาพาบวชที่ไหนไม่รู้เมื่อเช้า
อ๋อแล้วบวชที่ไหนเนี่ย
ที่เมื่อเช้าอยู่ที่บนที่บน
ไหน วัด
ครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากเลยครับ